สวัสดีครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ช่อง หนุ่มเลี้ยงม้า Channel ครับผม วันนี้ก็ บรรยากาศ ดีนะครับผม ขี่ม้าตอนเช้า เอาม้าไปทอด หรือ เอาม้าออกกำลังกายกิจกิจวัตรประจำวัน ของ ฟาร์มม้า ม้าโปโล แห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นสนาม ทอดม้า สนาม ม้าไว้วิ่ง เราจะทำเป็น วงรีนะสนามม้าเราจะทำเป็นวงรี ไว้สำหรับวิ่งทอด ที่มีรั้วคือแบบ ไม่ให้ม้ามันเวลา ม้ามันตกใจหรือว่ามันหลุด เราก็จะ มันก็จะยังอยู่ในในวงรีเราก็จะจับมันได้ครับผม อ่ะ ขี่ม้า เนี่ย เยอะไหมล่ะครับผม นี่ เนี่ยซูมไปครับผม ด้านหน้าก็มีเยอะครับผม อืม ข้างอันนี้ข้างนี่ก็เป็นแปลงเอาไว้ปล่อยม้า อ่า ส่วนนี้ก็จะมีอยู่ห้าห้าห้าแปลง อ่ะ นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็จะมี กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เดี๋ยวจะทำคลิป ตอนม้าแข่งนะครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ม้าจะไม่ได้พักเพราะว่า จะมีงาน แข่งซีเกม คลิปนี้ขอจบเพียงนี้เลยผม ขอบคุณครับ